พาไปกรอกน้ำส้มควันไม้แพ็คของเตรียมส่งของให้เพื่อนๆกันค่ะเผื่อว่าหลายๆท่านจะยังไม่ทราบนะคะ
ค่ะ
ว่าน้ำส้มควันไม้คืออะไรน้ำส้มควันไม้เป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาติที่เราได้จากการเผาถ่าน
น้ำ
ใช้ในการป้องกันแมลงป้องกันเพลี้ยเชื้อราให้กับต้นไม้ได้ทุกชนิดเลยค่ะ
ให้
ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ผลไม้ประดับพืชผักสวนครัวแล้วร้านของเราเราผลิตน้ำส้มควันไม้กันเอง
แล้ว
เผาถ่านกันเองทุกขั้นตอน เพื่อที่จะได้ใช้ในสวนทุเรียนของตนเอง แล้วก็ส่งต่อให้เพื่อนๆที่อยากลองใช้ได้เอาไปใช้ด้วยกันค่ะ เป็นน้ำส้มควันไม้ที่ผ่านการตกตะกอนแล้ว 3 เดือนขึ้นไป เก็บจากท่อไม้ไผ่จากธรรมชาติเท่านั้น ผลิตเองแพ็คของให้เองส่งของให้เองแบบนี้ทุกขวดทุกขั้นตอนเลยค่ะ ตอนนี้น้ำส้มควันไม้ของร้านเรามี 2 สูตรนะคะ เป็นสูตรไม้รวมและไม้สะเดาล้วนค่ะใครอยากลองใช้แบบไหนลองกดในตะกร้าได้เลยนะคะ ใช้ได้ทั้งกับต้นไม้สัตว์เลี้ยงและใช้กับครัวเรือนค่ะ ใครเอาไปใช้กับต้นไม้ให้ผสมน้ำแล้วก็ฉีดพ่นที่ใบได้เลยนะคะ ถ้าใครเอาไปใช้กับสัตว์เลี้ยงใช้กำจัดโรคเรื้อนโรคผิวหนังค่ะ เอาไปผสมน้ำอาบน้ำให้น้องเป็นน้ำสุดท้ายหรือใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดตัวให้น้องได้เลย และยังเอาไปใช้ถูพื้นกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้ด้วย ลองใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านด้วยกันนะคะ แล้วทุกคนจะชอบค่ะ